ทางลงปีนงูจ้ะบัดนี้พี่น้อง เอาลง ลง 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 เดินทางกลับสกลนครมาจากเขื่อนน้ำพุงกันจ้า Amazing Amazing หมดพริก ลงเขาทางปีนงูจ้ะ ทางปีนงูเมืองสกลนคร ก็เลยอยากวินเลยล่ะพี่น้องเอ้ย ไคแน่ล่ะพี่น้อง ทางปีนงู ใกล้จะถึงปลายทางแล้ว พุ้นทางปีนงูพุ้นพี่น้อง สิลงไปทางพุ้นเด้อบัดนี้ อันนี้เขาเรียกว่าทางปีนงูจังหวัดสกลนคร ช้าง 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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันก็ตัวไม่เบา จมูกงาวงาว เรียกว่างวง มีหูมีตาหางยาว ข้อยอยากเวียนได้บัดนี้พี่น้อง เวียนหัว ทางปีนงูจ้า หนองหานพระตำหนักภูพานสกลนครจ้ะพี่น้อง ถึงแล้วสกลนคร ตาโตรนวะสถานีตำรวจตาโตรนอันนี้
Where?
Street. สิ้นสุดกับทางปิ้นงูแล้วจ้ะพี่น้อง